เราถ้าทำมันกิจกรรมอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันมีจุดศูนย์รวมอยู่ก็คือองค์ปู่นะ มีจุดศูนย์รวมอยู่องค์ปู่เราก็จะทำงานนี้ขององค์ปู่ให้มันดีที่สุดก็ช่วยกันคนละไม้ละมือมันก็เป็นเรื่องที่ถูก ใช่ไหม ไม่เหมือนของมันนี่มันมีจุดมุ่งหมายอะไรล่ะต่อไปก็สร้างอนุสาวรีย์ซะเลยนะเวลาทำจะได้ ดูไม่เคอะเขินนะ ก็นั่นน่ะสิมันไม่จะเป็นอย่างนั้นนี่ถ้าเป็นอย่างนั้นมันได้มันก็ดีโลกก็จะสงบ นะแต่นี่มันไม่สงบหรอกเพราะว่ามันก็ยังแซะเหมือนเดิมก็ไม่ได้ว่ากันหรอกกระแสไปแหละแต่ว่าก็ต้องดู ที่เขาทำน่ะ เราก็มีเหตุผลของเราทุกคนมีเหตุผล การวางแผนงานการทำอะไรต่างๆแล้วมีเหตุผลทั้งนั้นนะครับสร้างมาไม่ใช่คิดแต่ คนเดียวไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรกันเนี่ยงานใหญ่เนี่ยเราจะคิดเราจะช่วยกันทำแล้วก็เอาวางแผนงานแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ที่เขามีความรู้ไม่ใช่ว่าทำโดยพละการหรือตามลำพังคิดยังไงก็ทำไปอย่างนั้นไม่ใช่ เรามีออแกไนนะครับ หรือผู้ใหญ่ที่เขารู้เรื่องนี้นะเขามีความสามารถแล้วก็ต้องปรึกษาเขา ไม่ใช่จะเลื่อนลอย นั่งติเขาไปตลอดเวลา <coughs> นี่แหละ ไม่พิจารณา ความบกพร่องของตัวเอง อนาถใจกับสังคมแบบนี้ ก็ธรรมดามันพูดเลยนะเอาตามหลักเลยนะพูดเลยนะ คนอื่นนะเขาไม่เคยติเขาไม่เคยแซะเลยมันก็มีอยู่ฝั่งเดียวแล้วก็มีคนเดิมๆหน้าเดิมๆ ใช่เขาแซะทุกคนแหละคนลำคนแล้วก็แซะหมด ป้าลำนุงนี่โอ้ไม่เข้าแกไม่จะเป็นนางลำที่เป็นอาชีพ นะ แกลำได้ขนาดถือว่าโซโชสุดยอดแล้วถือว่าโอเคแล้วนะครับ ใช่ไหมล่ะ บางทีเนี่ย เป็นเจ้าภาพนะ บางครั้งอาจจะไม่ได้เก่งเขาไม่ได้เป็นมืออาชีพ นะ ใช่ไหม ยายทูยังออกมาว่า มันต้องดูฝั่งเขานะครับจัดงานเป็นไงใช่ไหมล่ะจะมาว่าฝั่งเราจัดงานเป็นไง เราทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไหมถามแค่นี้ก่อนนะเอาคุยแค่นี้ เราจัดของเราเนี่ยมีชาวบ้านเขาเดือดร้อนไหม เข้ามาฝันผวาเขาไปแอบอยู่ตามมุมตามซอกตามหลืบไม่ว่ากลัวหวาดระแวงว่าใครจะมากระทืบเขาหรือเปล่า ไม่มีของเราไม่มีแบบนั้น ของเราก็อยู่ห่างจากชุมชนอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราจะทำอะไรเราต้องคิดถึงส่วนรวมเป็นหลักนะครับ ใช่ครับออกมาจากความอิจฉา ปลาลำสวยมากจ้านะครับ ก็พวกนั้นมันเป็นพวกติไง พูดง่ายๆว่า ถ้าป้าเป็นลิต้ามันก็ติอยู่ดี นะ เอาง่ายๆถ้าคนมันจะตินะถ้าป้าเป็นลิต้าน่ะเป็นนางรำน่ะระดับอ่ะมันก็จะติ คนมันจะตินะ ทำให้ดีให้ตายยังไงมันก็ติอยู่เหมือนเดิม มันไม่มีหรอกที่มันจะไม่ติอ่ะ ใช่ครับลำเขาโอเคอยู่แล้วถึงของเราเนี่ยก็ลำพอได้มันไม่ใช่ว่า ขี้เหร่อะไรนะครับเขาพอได้เลยนะครับเขาก็ลำเขาก็ซ้อมกันมาประมาณหนึ่งเขาก็ไม่ใช่มืออาชีพแหละแต่เขาลำได้ขนาดนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ถูก คนมันจะตินะคุณทำให้ดีให้ตายยังไงมันก็ติโอ้โหอันเนี้ยแอดว่าเนี่ย แทบจะสมบูรณ์ทุกอย่างนะบอกตรงๆแล้วงานนี้นะเราบอกกันเลยล่ะเอาง่ายๆนะ แทบจะสมบูรณ์ทุกอย่างเลย ดีทุกอย่าง ออกมาสวยงามประมาณนึงแหละแต่อาจจะไม่ได้ดีแบบ เปี้ยทุกระเบียบนิ้วนะ แต่มันถือว่าในจัดในชนบทแบบนั้นในสถานที่แบบนั้น แล้วก็สถานที่ มันไม่ได้เป็นไอ้โรงละครขนาดใหญ่นะ มันไม่ได้เป็นอะไรสถานเราจัดแบบ กลางแจ้งโล่งกลางแจ้งแล้วก็มีที่จำกัดแค่นั้นเราก็ทำได้ขนาดนั้นถือว่าโอเคแล้วใช่นะครับผมแอดก็ว่านะหรือว่ามันสวยงามมันใช้ได้นะแอดดูแล้วเนี่ย เราเอาจุดหนึ่งเป็นหลักแต่ว่ารอบๆข้างก็พอได้ถามว่าดีไม่ดีอยู่ในประมาณหนึ่งเลยนะครับถือว่าผ่าน เอาง่ายๆไม่ได้มีข้อตำหนิติแต่พวกมันก็ไปติ มันติอยู่แล้ว ใช่นะครับ พระเอ่ยพราหมณ์เอ่ยมันติทุกอย่างเห็นไหม แล้วที่อื่นที่เขาทำกันละมันไปติเขาไม่ถามแค่นี้นะ คำชะโนดเขาก็มีนะครับเขาก็ทำกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับเวลาเขามีงานมีการอะไรเนี่ยเขาก็จัดยิ่งใหญ่มโหฬารก็จะมีพราหมณ์มีอะไรที่มาทำพิธีต่างๆมีนางลงนางลำเข้ามาลำนะ มีทุกอย่างเหมือนกัน แต่ไม่ดันทะลึ่งไปติได้มาติทางฝั่งนี้นะครับนะมันใช่ไหมล่ะ ก็บอกแล้วไง มีมืออาชีพขนาดไหนมันก็ติเพราะคนมันจะติ มันติอยู่แล้ว คนตินะกับคนทำเนี่ยนะมันทำให้คนทำเนี่ยสมมติทำงานด้วยกันนะ เราทำเกือบตายนะ แต่ไอคนเดินมามันติแต่มันไม่ทำหรอกไอคนที่ติเนี่ยสังเกตได้นะมันทำไม่เคยความสำเร็จสักอย่างหรอกเอาจริงคนที่ไปติคนอื่นเขาอะตัวเองทำเป็นไงโอ้โห ไม่อยากจะถามไม่อยากจะสืบนะไอ้สิ ดูจากความหวาดผวาของชาวบ้าน โอ้เป็นไงโอ้โหต้องหลบต้องกลัวโอ้โหต้องไปซุกต้องไปแอบต้องไปหมอบกลัว ใช่มันคือมันต่างกันอะ คือตัวเองดีเหรอถามว่าขนาดงานเล็กๆนะงานเล็กๆยังทำไม่สำเร็จเลยยังไม่ work เลยเอาง่ายๆนะครับแล้วจะมาทำงานอย่างเงี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยทำได้ไหม มันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่าย สาวนำอาจารย์นะครับ สวัสดีค่ะระดับชาวบ้านแค่นี้ก็ดีแล้ว ไม่ได้ระดับจังหวัดใช่นะครับ เราไม่ใช่จะระดับจังหวัดหรือไม่ใช่ตำบลหรืออำเภอนะครับ นะเราทำได้ระดับนี้ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการนะ บอกตรงๆนะครับแต่บอกตรงๆนะครับว่างานนี้เราก็มีที่ปรึกษาระดับอาจารย์ระดับอะไรทั้งนั้นนะครับ ที่ปรึกษาว่าควรจะทำตรงไหนเขาจะจัดยังไงอะไรยังไงเราไม่ใช่จะทำแบบ สุกเอาเผากินหรือทำคิดเขียนยังไงก็ทำเองไม่ใช่เราจะต้องมีการประชุมมีการวางแผนงานมีการจัดอะไรตรงไหนยังไงมันไม่ดีไม่สวยยังไงก็จะมีมุมมองการทำการอะไร มันมีทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเรามีเป็นคนที่ออกความคิดคนเดียวแล้วสั่งทั้งหมดเลย นะเขียนดีเทลออกมาคนนี้ทำนี้ไม่ใช่แต่ละคนเนี่ยเขาก็ต้องมีความสามารถเฉพาะทางแล้วก็เราไม่รู้หรือรายละเอียดแล้วก็จะไปสอบถามคนที่เขารู้นะแล้วเขา มีความชำนาญทางด้านนั้นๆนะครับแล้วก็มาปรึกษาว่าจะทำยังไงวางของยังไงลักษณะไหนเห็นไหมมันมีอยู่แล้ว ไอ้คนที่ติมันก็ติไป เพราะว่า จะให้มันมาทำล่ะเป็นไงมันก็เละติอย่างเดียวไงติเป็นไงแต่ทำไม่เป็นนี่แหละคนพวกนี้จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยสิ คนพวกนี้นี่ ทำลงมือทำแล้วทำไม่เก่ง เจอมาหลายคนแล้วนะเจอคนประเภทนี้คนที่ชอบติเขาเนี่ยให้ทำเองเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย หมาไม่เห่านะบอกตรงๆนะครับ FC เอาจริงๆ มันคนเรานะมันบอกตรงๆนะบอกกันสั้นๆเลยนะครับ ใช่ดิก็มาโทษไปทั่วโทษทุกคนโทษไปทั่วนะ โทษพราหมณ์มั่งโทษพระมั่งเขาทำพิธีนี้ก็คือพิธีอย่างนี้เขาก็ทำอย่างนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าจะของลุงอย่างเดียวนะคนอื่นเขาก็ทำลักษณะนี้ ทุกอย่าง ไม่เห็นมันไปติมันดันทะลึ่งมาติของลุงของป้านะ แล้วที่อื่นบางทีเขาก็ไม่ได้จัดขนาดนี้ด้วยซ้ำไป เพราะว่าการจะทำอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีการวางแผนแล้วก็มีสถานที่ที่พอสมควรที่จะทำได้เพราะเป็นงานที่ต้องใช้เนื้อที่นะครับนะแล้วต้องใช้ความทุ่มเทและใช้งบประมาณสูง นะครับ แอดบอกเลยนะบางทีวัดใหญ่ๆหรือไอ้ที่ใหญ่ๆน่ะที่ของเป็นทางวัดทางอะไรที่ท่านก็ไม่